สวัสดีครับ สวัสดีแฟนผีทุกท่านยามเช้านะครับผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับประจำเช้าวันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคมครับติดตามข่าวสารรอบวันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับรวมไปถึงข่าวซื้อขายที่หลายๆคนถามเข้ามาเซร์คิโอรามอสจะมาแมนยูหรือเปล่า วันนี้ผมได้รวบรวมข่าวแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดมาฝากกันนะครับก่อนอื่นก็ขอเหมือนเดิมครับอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะแล้วก็ฝากสปอนเซอร์เป็นยาธาตุจอมทองนะครับใครที่มีอาการกรดไหลย้อนต้องการขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นติดต่อไปสั่งซื้อยาธาตุจอมทองได้ผ่านช่องทางในภาพเลยนะครับหรือว่าจะเป็นยาถ่ายหนึ่ง สอง สามก็ดีครับเพราะว่าผลิตจากสมุนไพร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ท้องอืดท้องผูกท้องเฟ้ออย่าคิดมากโทรไปสั่งยาถ่ายหนึ่ง สอง สามได้เลยนะครับหรือว่าจะไปซื้อตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปก็มีเช่นเดียวกัน เรามาดูอัปเดตเรื่องแรกครับก็คือเช็คความพร้อมของทีมนะฮะ ก่อนจะต้องกรำศึกแดงเดือดในสุดสัปดาห์นี้นะครับเมื่อวานนักเตะของแมนยูได้กลับมาซ้อมกันแล้วครับก่อนที่จะต้องพบกับลิเวอร์พูลในคืนวันอาทิตย์นี้นะครับเป็นบิ๊กแมตช์ที่จะกำหนดชะตาของจ่าฝูง นักเตะหลายๆคนที่มีข่าวว่าเจ็บก่อนหน้านี้ทั้งวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับไม่ลงในเกมเจอกับเบอร์ลี่รวมไปถึงเนมายามาติชที่มีข่าวแว่วๆว่ามีอาการฟกช้ำนะครับมีอาการน็อกจากเกมเบอร์ลี่เนี่ยก็ทั้งสองคนกลับมาซ้อมได้ตามปกติตามที่เห็นในภาพนะครับและก็น่าจะมีชื่อลงสนามได้ในเกมแดงเดือดทันเวลานะครับเป็นคนที่โซชาสามารถจิ้มเลือกใช้ลงสนามได้ ส่วนในกรณีของอองโตนี่แม็กซิอัลครับที่โดนเปลี่ยนตัวออกในเกมล่าสุดทาง Daily Mail ระบุว่าเจ้าตัวยังไม่ผ่านความฟิตในการลงซ้อมกับเพื่อนใน session ที่เราเห็นในภาพนะครับแต่น่าจะกลับมาได้ทันเวลาแดงเดือดพอดีนะเพราะว่าอาการบาดเจ็บที่เขามีเนี่ยไม่ได้หนักอะไรมากนะครับแต่ต้องลุ้นเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดฟิตแล้วจะได้ลงหรือเปล่าเพราะว่าเกมสองเกมหลังสุดที่มาร์เซลลงเล่นยังโชว์ฟอร์มได้ไม่เข้าตาเท่าที่ควรนะครับอาจจะโดน drop แล้วก็ให้คาวานี่เป็นตัวจริงไปก่อนก็ได้นะครับ ส่วนคนที่แฟนผีรอคอยอยากจะเห็นภาพเหลือเกินก็คือคนนี้แหละฮะอามัดเดียโลตราโอเล่นะครับนักเตะคนใหม่ล่าสุดที่เข้ามาร่วมทีม โดยเมื่อคืนนี้มีข่าวออกมาก่อนนะครับว่า อามัดลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วคนที่รายงานเรื่องนี้ก็คือไซมอนสโตนนักข่าวชื่อดังของ บี บี ซี นะครับบอกว่าเอ้ยอามัดลงซ้อมกับพี่แล้ว ซึ่งเออก็ใจชื้นไปขั้นหนึ่งแล้ววันนี้ก็เลยรีบตื่นมาเปิดภาพดูก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับอามัดเดียโลตราโอเล่ลงซ้อมกับพี่ๆทีมชุดใหญ่แล้วนะฮะถ้าใครอยากจะเห็นภาพแบบเต็มๆชัดๆก็ต้องไปโหลดแอปของ แมนยู มาดูนะครับในมือถือเนาะก็จะมีภาพที่ปล่อยออกมา Official มาดูจากสรีระครับตัวเล็ก <laughs> นะตัวเล็กใช้ได้เลยเมื่อเทียบกับพวกกรีนวูดอะไรพวกนี้นะครับผมก็ต้องดูแหละว่าโซชาจะให้โอกาสลงสนามกับทีมชุดใหญ่ช้าหรือเร็วขนาดไหนนะครับอาจจะมีการส่งไป เสริมเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของสรีระก่อนไหมนะครับทำกระดูกให้แข็งก่อนเพราะว่าการเล่นในพรีเมียร์ลีกเราก็ทราบกันดีว่าต้องใช้สรีระเป็นหลักค่อนข้างเยอะนะฮะ หรือถ้าเกิดเรามองในแง่ดีสุดๆเลยนะครับเอ้ยนักเตะแม่งมีของจริงๆเก่งจริงๆอาจจะได้ลงเกมแดงเดือดเป็นสำรองเลยหรือเปล่านะครับ ก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปนะแต่ผมว่ายากนะครับมันเป็นเกมใหญ่มากๆที่สุดของฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับ อาการจะให้เด็กที่เพิ่งย้ายมายังไม่ได้ปรับตัวอะไรมากมายลงสนามเลยอาจจะเสี่ยงเกินไปก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับอันนี้ขนาดเราซื้อดาวรุ่งมานะเนี่ยเรายังตื่นเต้นกันขนาดนี้ถ้าเกิดเราซื้อดังสตาร์ดังๆมาพวกฮาแลนด์พวกซานโชอุปาเมกาโนเราจะเนื้อเต้นกันขนาดไหนในการให้เขาลงซ้อมนะครับ นะอ่ะส่วนมาอัปเดตของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ อันนี้ทีมเขาค่อนข้างเสียหายเพราะว่า ตัวหลักๆหายไปหลายคนเหมือนกันนะครับยังไม่มีเซนเตอร์อาชีพที่จะมายืนประจำการให้นะครับเพราะว่าล่าสุดมีข่าวออกมาบอกว่าโชเอลมาติปทำได้แค่แยกซ้อมกับเพื่อนๆนะครับ นะแยกซ้อมเดี่ยวไปก่อนเพราะว่ายัง ยังเจ็บอยู่อาจจะยังไม่ทันลงสนามในเกมแดงเดือดนะครับ อาจจะต้องใช้ดาวรุ่งไปก่อนไหมนะครับยืนคู่กับฟามินโญไม่ว่าจะเป็นนาธานีเอลฟิลิปส์หรือว่าริสวิลเลียมส์นะครับก็คือฟามินโญเนี่ยตัวยืนอยู่แล้วแต่คนที่จะมายืนข้างๆเขาเนี่ย อาจจะต้องเป็นดาวรุ่งแล้วแหละเพราะเฮนเดอร์สัน การที่จะเอาเขาลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์คู่เนี่ยมันเสียของนะครับเฮนเดอร์สันเป็นขุมกำลังห้องเครื่องหลักในแดนกลางอาจจะเป็นริสวิลเลียมมั้งหรือว่านาธานีเอลฟิลิปนะครับแต่ผมว่านาธานีเอลฟิลิปแหละเพราะว่าประสบการณ์น่าจะเยอะกว่าริสวิลเลียมสักหน่อย รวมไปถึงนาบีเกต้าครับคนนี้ต้องเช็คฟิตแล้วก็เดียโก้โชต้ายังไม่หายเจ็บนะครับอันนี้เป็นข่าวร้ายของเขาข่าวดีของเราเพราะว่าผมเนี่ยห่วงโชต้าที่สุดเลยอันนี้มันเก่งนะครับแล้วมันจะแบบเป็น game changer ได้ในบางนัดนะฮะ ส่วนในเรื่องของ เอฟ เอ ครับนะครับ อย่างที่บอกว่าแมนยูกับลิเวอร์พูลจะเจอกันสองเกมในช่วงเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับถ้าเกิดใครพลาดพลั้งไปในเกมแดงเดือดเนี่ยก็ยังมีเกม เอฟ เอ ครับอีกเกมหนึ่งให้ได้ล้างตานะฮะ โดยที่มีการยืนยันโปรแกรมออกมาแล้วนะครับล่าสุด ก็คือแมนยูกับลิเวอร์พูลจะไปเตะ เอฟ เอ ครับกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะฮะเตะกันเที่ยงคืนนะครับดึกอีกแล้ว เกมแดงเดือดพรีเมียร์ลีกวันที่ สิบเจ็ด นะฮะเกม เอฟ เอ ครับวันที่ ยี่สิบสี่ ล้างตากันได้เลยนะใครพลาดเกมแรกนะครับผมก็เป็นสอง fixture สองโปรแกรมเดือดๆที่ต้องเจอติดต่อกันนะฮะก็เดี๋ยวลุ้นกันทั้งสองเกมแหละแฟนผีลุ้นให้แมนยูชนะทั้งสองเกมไปเลยจะได้แบบ ฟินๆกันไปนะครับ เราข้ามมาดูตลาดซื้อขายกันหน่อยนะครับโดยที่ล่าสุดเอาขาออกก่อนนะครับโอเดียนอิกาโลกองหน้าไนจีเรียนของเรานะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยความในใจถึงช่วงเวลาที่ได้มาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก่อนที่จะต้องอำลาทีมไปในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับก็อิกาโลพูดเอาไว้กับ อี เอส พี เอ็น นะครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ทั้งดีแล้วก็ทั้งยากในเวลาเดียวกันเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เคยคิดเลยว่าผมจะได้มาเล่นที่สโมสรแห่งนี้ระวังร้องไห้นะครับฟังดีๆนะผมเป็นแฟนตัวยงของแมนยูถ้าคุณไปถามคนที่คนจากที่ที่ผมโตมาเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเราทะเลาะกันเรื่องฟุตบอลอยู่ตลอดทะเลาะกันเรื่องแมนยูนี่แหละ ถ้าเกิดทีมแพ้หรือว่าทีมเล่นไม่ดีผมก็จะโดนล้อแล้วผมก็จะร้องไห้เป็นเด็กๆเลย ผมจึงบอกคุณได้เลยว่าผมเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลกเพราะว่าความฝันของผมเป็นจริงแล้ว ผมยังจำคืนนั้นได้ที่เอเย่นของผมโทรมาแล้วบอกกับผมว่าแมนยูต้องการตัวผม ตอนนั้นน่ะมันเป็นเวลาประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่มของเซี่ยงไฮ้ซึ่งจริงๆแล้วผมเนี่ยนอนแก้ผ้าอยู่บนเตียงแล้วแหละ แล้วผมก็นอนไม่หลับอีกเลยยันเช้านะครับเพราะว่าตื่นเต้นมาก ผมไม่สนใจเรื่องของค่าเหนื่อยที่โดนหั่นออกไปผมไม่สนใจว่าค่าเหนื่อยมันจะลดลงผมแค่อยากมาอยู่กับแมนยูเพราะว่ามันคือความฝันของผม ตอนนั้นเนี่ยผมนอนขดตัวอยู่ในผ้าห่มแล้วก็ลุกขึ้นมาเดินไปเดินมาทั้งคืนเลยจนถึงหกโมงเช้าเพราะว่าผมตื่นเต้นเกินไปแล้ว ผมฟินแล้วแหละฟินมากๆกับเส้นทางอาชีพของผมถ้าผมไม่ได้แชมป์อะไรแล้วหลังจากนี้ผมก็โอเคแล้วนะฮะอันนี้คำพูดของอิกาโล เปิดใจแบบ เปิดอกทั้งหมดนะครับว่ามาอยู่กับแมนยูถือว่า fulfill ความฝันทั้งหมดในอาชีพการค้าแข้งแล้ว นะผมก็ พอจะเข้าใจความรู้สึกของเขาเลยนะครับถ้าเกิดอย่างเราเนี่ยเป็นแฟนแมนยูที่แบบตามข่าวแมนยูทุกวันเชียร์แมนยูทุกเกมถ้าเกิดได้ไปเล่นให้กับทีมจริงๆเนี่ยมันคงจะเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดนะครับถึงตายก็ไม่เสียดายแล้วนะฮะก็เดี๋ยวอำลาทีมไปในช่วงสิ้นเดือนนี้ครับสำหรับอิกาโลถือว่าเป็นนักเตะที่มีความสำคัญกับทีมมากในช่วงที่ทีมเนี่ยขาดตัวหลักในแดนหน้านะครับมาช่วยทีมเอาไว้ช่วงแบบก่อนที่จะล็อกดาวน์โควิดไปนะครับเข้ามาช่วยทีมแบบฉุกเฉินขอให้โชคดีแล้วกันนะครับหลังจากนี้สำหรับโอดินอิกาโลนะ ขณะเดียวกันครับมีคนถามเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องราวของซิเคียวรามอสสรุปแล้วจะมาแมนยูจริงหรือไม่นะครับแล้วนักเตะจะมีโอกาสย้ายมาไหมในช่วงตลาดมกราคมนี้วันนี้ผมมาสรุปให้ฟังกันนะครับ เมื่อวานทางจาลูก้า ดิมาซิโอนักข่าวดังของอิตาลีนะครับรายงานผ่านสื่อที่มีชื่อว่า Grand Hotel Calcio Mercato ซึ่งเป็นสื่อสาย gossip ซื้อขายแน่นอนแหละนะครับดูจากชื่อแล้วเนี่ย ก็รายงานบอกว่าสถานการณ์ของรามอสยังออกได้หลายหน้ามากนะครับเพราะว่าเรอัลมาดริดก็ต้องการให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไปเพราะนี่ก็คือตัว S ของทีมเป็นระดับตำนานแล้วแต่ว่าการต่อสัญญามันยังไม่คืบหน้านะครับฉะนั้นแมนยูและทีมอื่นก็ยังสามารถเข้ามาเสียบได้เลย โดยสื่อระบุว่าแมนยูต้องการจะจับรามอสเซ็นสัญญากับทีมสองปีนะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาอยู่ว่าจะยื่นสัญญาเข้าไปดีไหมแต่ว่ายังไม่ได้ยื่นนะครับอันนี้ยืนยันว่ายังไม่ได้ติดต่อเข้าไปอย่างเป็นทางการ ก็ต้องบอกว่าจาลูก้า ดิมาซิโอถือเป็นนักข่าวอีกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังพอสมควรนะครับแล้วก็ความน่าเชื่อถือสูงระดับหนึ่งเลยแต่อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้มันก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้อะ ดีลนี้มันออกได้หลายหน้านะครับนักเตะเราก็ยังเดาใจเขาไม่ถูกว่าเขาอยากจะอยู่ที่ไหนอยากจะไป คว้าความสำเร็จที่อื่นหรือเปล่า หรือว่าอยากจะแขวนสตั๊ดกับมาดริดไปเลยเพราะว่ามันก็เป็นทีมที่เขาอยู่มาอย่างยาวนานถ้าเกิดแขวนสตั๊ดเนี่ยก็จะเป็นตำนานที่ขึ้นหิ้งไปเลยนะครับ แต่ว่าอีกมุมนึงครับอันนี้สื่ออย่าง Sport Witness นะครับก็เขียนข่าวออกมาต้องบอกว่าเขียนข่าวนะฮะ ว่ามีคนคนหนึ่งที่จะเป็นตัวแปรสำคัญในดีลนี้ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคนคนนั้นก็คือ ปีย่ารูบิโอภรรยาของรามอสเองนะครับเอ๊ะเกี่ยวยังไงนะฮะเขาสื่อระบุบอกว่ารูบิโอเนี่ยเห็นด้วยและก็ตามใจทั้งหมดนะถ้าเกิดสามีของเธอเนี่ยตัดสินใจอำลามาดริดและย้ายไปอยู่กับทีมอื่นนะครับคือถ้าเกิดรามอสเลือกไปไหนเธอก็โอเคหมด นะฮะถึงแม้ว่าเธอจะเป็นนักข่าวที่มีชื่อเสียงมากๆแล้วก็ตั้งรกรากทำอาชีพของเธออยู่ในกรุงมาดริดมาอย่างยาวนานก็ตามนะครับ คือทางด้านของรูบิโอเป็นนักข่าวชื่อดังในมาดริดอยู่แล้วนะครับก็ทำงานอยู่ที่เนี่ย แล้วก็แฟนก็เล่นบอลอยู่กับมาดริดก็เลยเป็นอะไรที่แบบ happy มากตอนนี้ทุกอย่างก็ลงตัวไปทั้งหมดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นสื่อก็บอกเสริมว่า แม้ว่ารูบิโอจะเอารามอสเป็นที่ตั้ง ในการทำอาชีพแต่รามอสก็เอาภรรยาเป็นที่ตั้งเหมือนกันคือต่างคนก็ต่างเอาใจต่างตามใจฝั่งตรงข้ามนะครับคือถ้าเกิดภรรยา happy แล้วก็มีเส้นทางอาชีพที่ดีในกรุงมาดริดอยู่แล้วเนี่ยรามอสก็น่าจะไม่เลือกย้ายไปที่อื่น ทำให้ภรรยาต้องลำบากในการทำงานอย่างเงี้ยไม่เอาก็เลยภรรยาโอเคกับอาชีพในมาดริดอยู่แล้วมันกำลังเฟื่องฟูกำลังโอเคเขาก็เลือกที่จะไม่ย้ายดีกว่าอยู่มาดริดต่อไปดีกว่านะครับอันนี้คือสิ่งที่สื่อชี้ออกมานะฮะซึ่งเมื่อดูจากรูปการแล้วเนี่ย เป้าหมายอันดับหนึ่งของรามอสก็น่าจะเป็นการเซ็นสัญญาใหม่กับมาดริดต่อออกไปนะครับ น่าจะยังไม่เลือกย้ายในตอนนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่สื่อเขาชี้รายงานออกมานะว่าภรรยาเขาอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญก็ภรรยา happy อยู่แล้วอ่ะ จะมาทำไม นะฮะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดและก็เชื่อถือได้มากที่สุด ก็คืออันนี้แหละครับนะฮะตัวพ่ออย่างฟาบริซิโอ โรมาโนที่ออกมาบอกผ่านพอดแคสต์ของตัวเองนะครับเขาบอกว่าแมนยูไม่เคยพยายามคว้าตัวเซร์คิโอ รามอสเลย และเอเย่นของรามอสก็ไม่เคยได้รับข้อเสนออะไรจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้น ทั้งนั้นนะฮะอ้าวชัดเจนนะจบปิ๊ง อันนี้คือจบแล้ว <laughs> ชัดเจนที่สุดผมว่าถ้าเป็นโรมาโนรายงานเนี่ยผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่า ทั้งที่ทุกอย่างที่เขารายงานมาในช่วงตลาดมกราคมตั้งแต่เปิดมาเนี่ยทุกดีลเป็นจริงทั้งหมดนะครับแทบจะยังไม่วืดเลย ก็ ก็เหมือนที่คิดเอาไว้นะครับผมว่ารามอสน่าจะ ไม่มา ถึงย้ายก็ไม่น่าจะมาแมนยูนะครับเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ระดับต้องไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกต้องลุ้นความสำเร็จนะครับกับการมาอยู่กับแมนยูที่เป็นทีมเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายเลือดนะครับเป็นทีมเด็กเนี้ย อาจจะยัง ไม่ได้มั่นคงมากพอสำหรับรามอสนะครับ นะแล้วโซชาก็อาจจะไม่เลือกนักเตะที่อายุเยอะขนาดนี้เข้ามาแล้วด้วยนะครับมันต่างจากดีลคาวานี่ที่ ย้ายมาตอนนั้นแบบเป็นดีลกรณีพิเศษนะครับแต่รามอสน่าจะยากในการได้ตัวมานะฮะก็เป็นการตอบคำถามทุกอย่างที่หลายๆคนถามเข้ามานะฮะอันนี้คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยกด subscribe ให้กันมีเพจ Instagram ติดตามกันได้นะครับแล้วก็ฝากหนังสือหนึ่งเล่มอันนี้siamsport ฝากมานะครับยี่สิบสามปี in England ของพี่ Little Joe นะครับสรุปประสบการณ์ทั้งหมดในการเป็นนักข่าวในอังกฤษนะครับไปดูพรีเมียร์ลีกแทบทุกนัดเลยมั้งเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปกับนักเตะมาเป็นร้อยคนแล้วนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปสั่งซื้อได้ผ่าน ไลน์ แอดของ siamsport ช็อปนะฮะไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่ siamsport halftime ช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ